นี่คือช่วงเวลาที่ทีมชาติไทย U23 กำลังเผชิญกับความท้าทายที่ใหญ่หลวงเพื่อสร้างชื่อเสียงในเวทีระดับภูมิภาค และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีกำลังซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการอุ่นเครื่องแบบปิดอีกหนึ่งนัดก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงซ้อมอย่างเข้มข้นเพื่อลุยศึกซีเกมส์ 2025 ในเดือนธันวาคมนี้ในขณะเดียวกันนักเตะอย่างฐิติภัส เอกอรัญพงศ์ก็ยอมรับว่าความกดดันในการเล่นให้ทีมชาติสูงกว่าการเล่นในสโมสรมากทีเดียวซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะพูดถึงต่อไป เพื่อให้คุณเข้าใจภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นมาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดของฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีกันก่อนสมาชิกทีมได้ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการอุ่นเครื่องแบบปิดในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เวลา 16:30 น.ณ สนามภายในยามาโอกาฮานาซากะอะคาเดมีการฝึกซ้อมในครั้งนี้แบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 กลุ่มหลักเพื่อให้ทุกคนได้รับประโยชน์สูงสุดจากเซสชั่นกลุ่มแรกที่ลงสนามในรูปแบบทีมจริงเน้นการฟื้นฟูร่างกายหลังจากซ้อมหนักๆเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บและรักษา fitting ที่ดียกตัวอย่างเช่นการ ยืดกล้ามเนื้อและออกกำลังกายเบาๆจะช่วยให้ร่างกายกลับมาพร้อมใช้ได้เร็วขึ้นกลุ่มที่ 2 ลงซ้อมเพื่อทบทวนคอนเซปต์การเล่นต่างๆและแก้ไขข้อผิดพลาดที่พบในการซ้อมก่อนหน้านี้เช่นการปรับปรุงการส่งบอลหรือการเคลื่อนที่ในแนวรับซึ่งเป็นวิธีการที่ช่วยให้นักเตะเรียนรู้และพัฒนาทักษะได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่นี่คือจุดที่เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บางคนอาจเห็นว่าการแบ่งกลุ่มแบบนี้เหมาะสมหรือไม่ก่อนเริ่มการฝึกซ้อมฐิติภัส เอกอรัญพงศ์กองหน้าจากสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดได้ให้สัมภาษณ์อย่างเปิดอกเขาบอกว่าผมดีใจมากที่ได้โอกาสลงเล่นและตื่นเต้นสุดๆที่ได้ลงเล่นครั้งแรกในนามทีมชาติไทย ผมต้องปรับปรุงหลายจุดเช่นความเข้าใจเกมและวิธีการเล่นที่ยังไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนๆในทีมนักเท่าไหร่ ก็ต้องพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งคำพูดนี้แสดงให้เห็นถึงความท้าทายของนักเตะหน้าใหม่ที่ต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆในทีมชาติ ฐิติภัสยังกล่าวเสริมว่าการเล่นในนามทีมชาติต่างจากการเล่นในลีกมาก เพราะมีความกดดันสูงมาก เพื่อนร่วมทีมหลายคนก็เป็นหน้าใหม่สำหรับผม ผมจะพัฒนาตัวเองและทำเต็มที่เมื่อได้รับโอกาสฝากแฟนบอลมาเชียร์กันเยอะๆสำหรับทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้เพื่อให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นความกดดันที่นี่มาจากความคาดหวังสูงของแฟนบอลและประเทศ ซึ่งแตกต่างจากสโมสรที่อาจเน้นผลงานส่วนตัวมากกว่ายกตัวอย่างเช่นในทีมชาตินักเตะต้องเล่นเพื่อชื่อเสียงของชาติไม่ใช่แค่เพื่อคะแนนส่วนตัวในลีกซึ่งอาจทำให้บางคนรู้สึกเครียดมากขึ้นและนี่ นั่นคือส่วนที่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องถกเถียงคุณคิดว่าความกดดันนี้ช่วยกระตุ้นแรงบันดาลใจหรือเป็นอุปสรรคมากกว่ากัน สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทย U23 นั้นมีแผนเก็บตัวจนถึงวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 และจะมีการอุ่นเครื่องแบบปิดอีกหนึ่งนัดเพื่อเพิ่มความพร้อมก่อนเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกมส์ 2025 ช่วงเดือนธันวาคมนี้การเตรียมตัวอย่างละเอียดเช่นนี้ช่วยให้ทีมสามารถปรับตัวได้ดีในสนามจริงและอาจเป็นกุญแจสำคัญในการคว้าเหรียญรางวัลกลับมาแต่ที่น่าสนใจคือบางมุมมองเห็นว่าการซ้อมแบบปิดอาจขาดการเรียนรู้จากเกมเปิดคุณเห็นด้วยหรือไม่หวังว่าคุณจะสนุกกับการติดตามทีมนี้เพราะนี่คือโอกาสที่พวกเขาจะพิสูจน์ตัวเองในเวทีใหญ่ คุณคิดอย่างไรกับการจัดการทีมชาติไทย U23 ครั้งนี้ความกดดันของนักเตะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีหรือเป็นอุปสรรคแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและมาอภิปรายกันเถอะ